สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพามาดูการปลูกกล้วยน้ำว้านะครับ ของสวน ของพี่เขยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ คนงานที่กำลังจะเอา ต้นกล้วยนะครับกำลังสำรวจพื้นที่ว่าจะ ลงจุดไหนบ้างนะครับ ตามมาชมเลยนะครับ ดูครับพื้นที่ ที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหน้านี้ครับ จะลงกล้วยน้ำว้านะครับ นี่ครับ
ถ้าดินใช่ไหมพี่เราขึ้นมาเอ๋นี่นะครับ นี่เขาจะขึ้นไป
เป็นพันธุ์กล้วยน้ำว้าครับจะต้นนี้สิ พันต้นครับ มาจากไหนครับ
ปทุมครับ
มีสวนเป็นของตัวเองเลยใช่ไหมครับ
มีครับมีครับ พื้นที่ปทุม
เป็นกล้วยน้ำว้าทั้งหมด
กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมด้วยครับกล้วยหอม กล้วยหอมหอมทองแล้วก็กล้วยไข่
แสดงว่าวันนี้จะปลูกเสร็จครั้งเดียวก็จะเตรียมยกกลับเลย
ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จหรือเปล่าครับเพราะว่าต้องดูสภาพดินนะครับบางทีดินแข็งบ้างอะไรบ้าง แต่ตรงนี้ ถ้าดินง่ายก็ง่ายแต่ไม่น่าแข็งนะ
ต้องดูสภาพดินว่าดินจะขุดจะเร็วขนาดไหน
ใช่ครับ
แสดงว่าโซนทางนู้นก็สวนกล้วยเยอะ
เยอะครับเยอะมาก
ของพี่นี่กี่ไร่ครับประมาณกี่ไร่
ที่ปลูกของ ผมเองเลยมัน16 ไร่ครับ
16 ไร่
แล้วก็มีของญาติ
ส่งเองเหรอครับหรือว่ามีพ่อค้ามารับไปขาย
ส่วนมากผมจะไอ้นี้ครับเอาหน่อครับขายหน่อ
โอ้ขายหน่อ
ขายเองมีเครือไม่เท่าไหร่เครือ ก็ ขายได้บ้างนิดๆหน่อยๆครับ
ก็จะมีพี่น้องญาติเครือกัน
ใช่
เป็น หลายๆสวน
ครับ
มันต้องการน้ำเยอะไหมครับกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าก็ เยอะพอสมควรฮะน้ำ แต่มันต้องถึงก็ชุ่มมากครับถ้าชุ่มมากมันก็ทำให้มันเน่า
มัน ปลูก
พอให้มันเปียกๆแบบว่ายังไงนะ ขอชุ่มมันครับชุ่มเกินไม่ดี
เอาชุ่มๆก็พอเนาะ
ครับ
ถ้ามันแฉะเกินไปมันก็จะเน่า
ครับ
แล้วเราปลูกลงไปนี่ มันใช้เวลานานขนาดไหนนี่ถึงจะ
ประมาณ15 วัน
15 วัน
มันจะแตกเขียวใบเขียว
แต่เขียวรู้เลยว่ามันติดแล้ว
ถ้าเกิดปลูกลงไปปุ๊บใหม่ๆสัก7 วันมันจะมีดำๆก็มีตัดออกตัดปลายมันครับ เพราะว่ามันไม่แตกทันทีมันจะตัดออกครับรอยมีดที่ว่ามันตัดมาครับ มันจะอั้นนะครับมันจะทำให้มันอั้นเหมือนมัน ไม่แตกอะไรเงี้ยเราต้องตัดออกครับ
พี่ชื่ออะไรครับคุยตั้งนานไม่รู้จักชื่อ
เบิร์ดครับชื่อเบิร์ด
โอ้ชื่อเบิร์ตพี่ท่านนี้นะครับชื่ออะไร
ครับ นั้นบีครับ บีเบิร์ด
บีเบิร์ด
ว้าวครับผม
เป็นพี่น้องกันเหรอ
เขาเป็นพี่แฟนครับ 5 เมตรเพราะว่าต้นเหลือแค่ พอดี เพราะว่าพื้นที่เรา
แล้วพี่ เว้นช่องว่างให้ผมรถไถวิ่งได้ไหม
เอาตรงไหนครับเป็นตรงไหน
ไม่พูดถึงระหว่าง
อ๋อให้รถมันเข้าได้
ทาง
เอารถไถวิ่ง วนนะวนได้ไหม นั่นก็
ไอ้ความถี่ไม่เท่าไหร่ความถี่
อ๋อแต่
ห่างระหว่าง
รถเข้าได้โอเค
เริ่มแล้วครับ ขุดหลุมแล้วครับตอนนี้ ระยะความห่างแต่ละร่องก็จะ ห่างกัน 3 เมตรครับเพื่อให้ รถเข้าไปพรวนดินได้ ในสวน นี่ครับผม ตอนนี้ก็เริ่มทยอยปลูกแล้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยรองพื้นซะก่อน ดูครับ นี่ครับ เป็นปุ๋ยดำครับ ปุ๋ยดำเอาไว้รองก้นหลุม เราจะรองก้นหลุม รองพื้นหลุมต้นกล้วยไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะวาง พันกล้วยครับ วางเป็นหลุมๆไปนะครับ ปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บางส่วนก็ยัง ขุดหลุมไปเรื่อยๆครับ ขุดหลุมไปแล้วก็ ลงปุ๋ย รองพื้น แล้วก็ วางหน่อกล้วยเรียงในหลุมไว้ นะครับ ถ้าน้ำท่วมเนี่ยมันจะรอดไหมครับ
อ๋อมันจะท่วมนานไหมครับนะ
มันน้ำอยู่ลำห้วยนี่พอเวลาหน้าฝนนี่มันจะขึ้น
ถ้าไม่เกินครับ2 อาทิตย์นี้ไม่น่าตาย ถ้าเราระบายได้ก็ต้องระบายครับ
ถ้ามันท่วมแบบว่าไม่ถึงใบเนาะ ธรรมดามันท่วมก็ท่วมไม่นาน
เราระบายได้ไหมครับ ปล่อยลงเลย อ๋อคือน้ำมันดันขึ้นมาเลย
เพราะว่ามัน ครับขึ้นมาแล้วมันจะไหลไปตลอด มันไม่นิ่ง
อ๋อ
มันจะไหลอยู่
ไม่เป็นไรครับมันไม่น่าเป็นไร
ครับ
มัน แต่ส่วนมากไม่ค่อยท่วมใช่ไหม เป็นบางปี
ครับเป็นบางปีหนักสุดก็ปี
แต่
60นั่นแหละครับ
ช่วงนี้มันไม่มีผมว่านะน้ำมันไม่ค่อยไอ้ฝนไม่ค่อยจะ เยอะเหมือนที่ผ่านมาผมว่า
ส่วนคะเนี่ยถ้าปลูกไว้แล้ว
ปลูกไว้ก็จะมี
อ๋อทำระบบน้ำแล้วคอยให้คนคอยปิดเปิดเอา
ครับ เอาแบบนั้น
อย่างนั้นก็ดีง่ายดี เพราะหนูก็ปลูกไว้หนูก็ทำแบบระบบน้ำด้วยแล้วก็แถวปทุมมันจะเป็นร่องสวน ร่องแบบคล้ายๆว่าเอาเรือรถวิ่งได้
อยู่นี่กลัวแต่น้ำแหละเพราะมันใกล้ลำห้วย
อืม
แค่นั้น
แต่ช่วงหน้าแล้งต้องลดครับพี่ ช่วงหน้าแล้ง
น้ำเป็นพิเศษแล้วนะช่วงเลี้ยงช่วงนี้
แต่ถ้ายิ่งปลูกหอมนะโห
แต่ถ้าช่วงหน้าฝนไม่ต้องลดอะครับพี่
ฝน
ฝนมันจะ
ฝนมันชุ่มอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ช่วงหน้าฝน
ถ้า ลดได้ทุกวันก็ดีเหมือนกันครับพี่
แรกๆลดไปก่อนนะคะพี่เพราะช่วงนี้อากาศร้อนมาก
ใช่
<laughs>
ลดช่วงเช้าเช้าเย็น
เช้าเย็นใช่ค่ะ
ครับเช้าเย็น ก็ดีครับพี่
โหตอนแรก ถ้าเอาหอมทองมานะหนูว่านะโหถ้าแดดอย่างนี้ด้วย มันต้องให้น้ำเป็นพิเศษนิดนึง หอมทองนะ มีระบบน้ำก็ดีเหมือนกันค่ะ อันนี้เขาวางเป็นสาย PE หรือว่าเป็นท่อคะเนี่ย
เป็นท่อเข้ามาแล้วจะเอา PE เข้ามา
PE อ๋อจะเป็นแบบน้ำหยด หรือว่าจะเป็นแบบสายพุ่ง
น่าจะทำเป็นสปริงเกอร์
อ๋อ ใช่ถ้าเป็นสปริงเกอร์หมุนมันดีหนูนี่หนูก็ใช้เป็นสปริงเกอร์หมุนเหมือนกัน
สปริงเกอร์เป็นจุด ถ้าทำน้ำหยดมันต้องอย่างนั้นเพราะมันต้องการน้ำ
ใช่ถ้าน้ำหยดโอ้โหถ้ากว่าจะชุ่มกว่าจะอะไร อย่างเงี้ยคือเราชุ่มเลยมันชุ่มหมดเลยค่ะแล้วถ้าเราเดินพื้นอย่างเงี้ยนะมันเปียกหมดอะ ติดติดเท้าเลยรองเท้าอะ
ถ้ามันชุ่มเลยแป๊บเดียวก็ติดแล้ว
ใช่ ติดค่ะติดเนี่ยขนาดแค่ขุดมาเนี่ยมันมียอดขาวๆขึ้นนี่คือเขาเรียกอะไรมันกำลังจะแทงใบ เนี่ยค่ะนี่คือกำลังแทงใบ แต่ส่วนมากที่หนูปลูกอ่ะหนูจะไม่ค่อยลอกกาบเพราะว่าถ้าเราไปลอกกาบมันเยอะอะมันจะไม่หุ้มหน่อกล้วยมันจะเขาเรียกอะไรมันจะเฉาอ่ะอย่างน้อยเปลือกนอกมันยังหุ้มข้างในให้เราไงพี่
อ๋อใช่ เนาะพวกกาบพวกนี้
ใช่ใช่ใช่ ถ้าเราไปตัดมันมากมันก็เหมือนคล้ายๆว่า เขาเรียกอะไรถ้ามันโดนแดดมันก็จะเฉาใช่ไหมพี่อย่างเงี้ยมันคือเปลือกของมันเลยแบบธรรมชาติของมันเราไม่ต้องไปเฉือนมัน แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันปลูกไปสักพักหนึ่งเอ๊ะเห็นว่ามันเฉาเริ่มเฉา เหมือนคล้ายๆต้นผีขาวๆอะนะคะถ้ามันออกดำๆ ออกดำๆออกแบบคล้ายๆว่าเหมือนมันเหมือนคล้ายๆมันโดนเผาเยอะๆอะเราเอามีดเฉือนเลยค่ะพี่แล้วให้มันเกิดขึ้นมาใหม่มันจะเขาเรียกอะไรมันรากมันอั้น
ตัดออกเลยให้มันขึ้น มันแทงขึ้นใหม่
ใช่ ต้องแต่งใบด้วยนะ
แต่งใบ
ประมาณสัก3 เดือนที่มันจะแบบใบออกมันจะออกเหลืองๆอะไรเงี้ยเรา
ใบเหลืองนี่ตัดออกเลย
ตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งเพื่อแบบเหมือนคล้ายๆให้ต้นมันออกดูเขียว เพื่อไม่ให้แมลงมันมากวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
แต่
พวกสัตว์มีปีกพวกอะไรอย่างเงี้ย
พวกหน่อที่มันเกิดมาเพิ่มเติมนี่ไม่เกี่ยวเนาะปล่อยให้มันเกิดเลย
ไม่เกี่ยวค่ะอันนั้นคือปกติเลยค่ะ
ปล่อยให้มันเกิด
ถ้ามันเกิดมาก็เป็นบางคนบอกว่าถ้าหน่อมันเกิดข้างๆ เราเอาหน่อขยายได้ไหมเราอย่าเพิ่งไปขุดนะคะพี่
ปล่อยมันก่อน
เพราะว่าถ้าเราไปขุดปุ๊บมันบางทีเสียหน่อด้วย แล้วก็เครือมันจะเล็ก ปีแรกเราปล่อยมันไปก่อนอะ
ปล่อยให้มัน
ปีแรกเราให้มันได้ผลผลิต ให้ลูกมันแบบเขาเรียกอะไรให้ผลผลิตลูกมันใหญ่ได้ตามที่เราต้องการอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราไปเอาหน่อเขาขุดเหมือนคล้ายๆมันขาดน้ำขาดสารอาหารอะ มันก็จะได้เครือเหมือนคล้ายๆว่าเครือรีบๆลูกค้าหนูเคยลองแล้วเหมือนกันเขาแบบประมาณว่า เขาขุดปลูกไว้ได้แค่ปีเดียวแล้วเขาก็เอาหน่อเขาขยาย
อาทิตย์ทำไมเครื่องล้มกันนะ
พอนั่นออกมาก็เครือรีบเลยค่ะ
เครื่องมันล้มกันนะ
แบบลูกมันเล็กอะ่ะ
วางไว้เหรอ น้ำมันไม่หกเหรอ
แล้วได้ราคาไม่ดีด้วย หอมทองปทุมนี่บางคนเขาสงสัยว่า
หอมทองปทุม
มันจะมีสองสายพันธุ์ก็มีหอมทองท่ายางหอมทองปทุม ท่ายางนี่เขาเรียกอะไรนะ เกมิเซล พันธุ์ของเกมิเซลหรืออะไรสักอย่างนี่ค่ะแต่ของปทุมคือไต้หวัน
อืม
ที่ว่ามันจะกินแล้วมันจะหอมอร่อยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าท่ายางนี่คือเปลือกมันจะหนากว่า ของปทุมมันจะบาง แต่ว่าถ้าความกินอร่อยอะเหมือนกันเลย ที่ว่าอยู่ตามเซเว่นทั่วไปเลยอะค่ะพี่
อืม
นั่นแหละคือของปทุม
เดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมที่สนใจ อยากปลูกกล้วย อยากมีสวนกล้วยเป็นของตัวเองครับ เข้าไปดูที่ทางเพจ ได้ ดารินฟาร์มนะครับฟาร์มกล้วยนะครับ รับปลูกต้นกล้วยทั่วประเทศไทยนะครับโอ้ต้องลงปุ๋ยปรับปรุงดินซะก่อน
ครับ
ลงก้นหลุม
ใช่ครับ เพื่อให้ กล้วยได้ดูดซึม และธาตุได้เต็มที่ครับ ปุ๋ยนี่มันไม่ใช่เป็นสารเคมีโดยตรงครับมันเป็นปุ๋ยแบบชีวภาพ
เป็นปุ๋ยชีวภาพเนาะ
ใช่ครับแบบว่าไม่ทำให้ต้นกล้วย ไม่ทำให้ต้นกล้วยเสีย เรียกอะไรนะถ้ามันร้อนเกินเงี้ยถ้าปุ๋ยเคมีมันจะ เค็มไปร้อนมันก็เน่าได้ ถ้าจะใส่ปุ๋ยพวกเคมีต้องช่วงที่ว่า ให้น้ำแล้วมีใบเขียวก่อนครับใส่ได้
อันนี้ก็ประมาณ
ต้อง ให้ใบมันออกอะครับ
เท่าไหร่มัน
ประมาณ15 20 ถึง 20 วันเนี่ย
จะเริ่ม
ให้ใบมันเริ่มออกเขียวแล้วครับ
ออกใบแล้วประมาณ 15-20 วันครับ
ใช่ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมดู เพื่อจะได้ปลูกได้แต่ละหลุม ใช้เวลาอยู่นะครับ เพื่อจะขุดหลุมลงเพื่อจะ ใส่ปุ๋ย เพื่อจะเอาหน่อลงแล้วก็ กลบดิน แต่ละต้น ใช้เวลาและใช้ความเพียรอย่างมากครับ ประมาณอีก 15-20 วันแล้ว ใบจะเริ่มแตกออก เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาอัปเดตให้ดูว่า จะเป็นยังไงครับคราวหน้าในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตาม ช่อง YouTube ด้วยนะครับผมช่องครูบ้านนา ฟิชชิ่งทีม ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม